วันนี้ศาลอาญาค่ะนัดตรวจพยานหลักฐานคดี 22 แกนนำราษฎรนะคะปักหมุดสนามหลวงขณะที่ทนายความนะคะก็เตรียมที่จะยื่นประกันตัวจำเลยที่อยู่ในเรือนจำพร้อมขอให้ศาลนั้นกำหนดเงื่อนไขหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกคุมขังในเรือนจำอาทินายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งนายพานุพงษ์จาดนอกหรือไม้และนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินรวมถึงนายชัยอมรแก้ววิบูลย์หรือแอมมี่และนายอานนท์นำพามาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกตามกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐานที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยรวม 22 คนในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันและร่วมกันชุมนุมมั่วสุมตามมาตรา 112 และ 116 จากกรณีการชุมนุมเมื่อวันที่ 19-20 กันยายน ปี 2563 ทวงคืนอำนาจปักหมุดสนามหลวง นายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าวันนี้เป็นนัดตรวจพยานหลักฐานทีมทนายความได้เตรียมพยานหลักฐานไว้ส่วนหนึ่งเพื่อแสดงต่อศาลเช่นพยานบุคคลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและนักวิชาการซึ่งคดีนี้โจทก์มีพยานหลักฐานกว่า 200 ชิ้นเบื้องต้นทนายความได้ขอคัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้รับกรณีนี้อาจมีผลต่อการหาพยานหลักฐานมาแก้ต่างในการต่อสู้คดี และในวันนี้จะยื่นขอประกันตัวจำเลยทั้งหมดอีกครั้งเนื่องจากเชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้รุนแรงหากศาลเห็นว่าควรออกข้อกำหนดอะไรก็ให้กำหนดมาซึ่งเชื่อว่าการไม่ได้รับการประกันตัวของจำเลยจะเป็นอุปสรรคในการต่อสู้คดี
วันนี้เราก็จะยื่นประกันตัวอีกครั้งนะฮะวันนี้เราจะยื่นประกันตัวอีกครั้งหนึ่งทุกคนที่ขังอยู่นะเพราะว่าเราก็บอกศาลว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็แย่ลงทุกวันแล้วก็การต่อสู้คดีก็ถูกปิดกั้นอย่างเงี้ยโอกาสแห่งการต่อสู้คดีของจำเลยหรือผู้ต้องหามันยากมากอันนี้มันมีปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือสถานการณ์ปัจจุบันก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรนะ เพราะฉะนั้น ถ้าศาลท่านมีความจำเห็นว่าควรจะมีข้อกำหนดอะไรก็กำหนดมาเพื่อที่ว่าลูกความเราจะได้ออกมาสู้คดีเพราะตอนนี้เรื่องการต่อสู้คดีเป็นเรื่องหลัก
ส่วนอาการของนายพริษฐ์หรือเพนกวินขณะนี้ยังน่าเป็นห่วงทีมแพทย์ได้มีการให้น้ำเกลือซึ่งจำเลยยินยอมเพราะไม่ต้องการไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนื่องจากกังวลในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งจำเลยยืนยันว่าจะอดอาหารต่อไปทั้งนี้นายกฤษดางยอมรับว่าอาการของเพนกวินอาจมีผลกระทบต่อการพิจารณาคดีเพราะสภาพร่างกายของจำเลยมีผลต่อสติสัมปชัญญะในการหาข้อมูลในการต่อสู้ของจำเลยส่วนนายชินวัฒน์จันกระจ่างหรือไบร์ทและผู้ชุมนุมที่ถูกจับระหว่างตำรวจขอคืนพื้นที่หมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อวานนี้ก็คาดว่าจะมีการฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งได้มีทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเข้าไปดูแลแล้วคาดว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีและขึ้นกับศาลแขวงอย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายวันนี้ศาลอาญาได้นัดฟังคำสั่งของนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มราษฎรที่ยื่นคำร้องต่อศาลขอคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตในเรือนจำซึ่งต้องรอดูว่าศาลจะมีคำสั่งอย่างไร สำหรับบรรยากาศที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเช้านี้ ได้มีการนำประกาศเขตอำนาจศาลมาวางไว้ พร้อมกั้นรั้วเพื่อคัดกรองประชาชนผู้ที่จะเข้ามาติดต่อราชการบริเวณศาลพร้อมเตรียมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนประมาณ 50 นาย มาดูแลความสงบเรียบร้อยด้วย